ใบเลื่อยก็ถูกหินนะครับ ก็บินงอไปตามสภาพนะครับ นี่ก็ได้ซื้อใบเลื่อยมาใหม่แล้วนะครับ เราก็สิเปลี่ยน นี่เราต้องหงายขึ้นซะก่อนนะครับ นี่จุดสำคัญคือตรงนี้นะครับ เราก็ต้องหาบัตโซ่นะครับ มาฉีดให้มันหล่อลื่นซะก่อนครับ นี่ คันเราสิขันออกซื่อๆมันจะออกยากนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ บัตโซ่ฉีดบนนะครับ แล้วก็ฉีดข้างล่างพร้อมนะครับ นี่ ไล่ เราก็เอาไขควงตัวนี้นะครับ มาขันออกนะครับ ก่อนที่ขันเราก็ต้องหาล็อกการหมุนของใบเลื่อยไว้ก่อนนะครับ ล็อกได้แล้วนะครับ เราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ สำหรับใบเลื่อยนะครับ ถ้าสิให้ท่องก็ท่องไว้ว่าหมุนออกหมุนเข้าหมุนเข้าหมุนออกครับ นี่คือเทคนิคการหมุนของใบเลื่อยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันบ่ให้ใบเลื่อยนะหมุนย้อนคืนนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นตรงข้ามนะครับ ที่หมุนแล้วก็วางรัดไว้จั่งซี้นะครับ นี่วางไว้ตำแหน่งนี้เด้อ เออ นี่นะครับ เรียงไว้เลยครับ มา นี่ก็ถอดฝาครอบออก นี่ เราค่อยสิบ่งงครับ อืม เราสิบ่หลงนะครับ โดนเปลี่ยนเทื่อนี่หลงเด้พี่น้อง นี่ทำความสะอาดเล็กน้อยครับ จักมีหยังแหน่ครับ เต็มอยู่อาญะ อ่า นี่ที่สามนะครับ ครอบอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครอบฟันเฟืองมันครับ นี่มีสองทางนะครับ ทางโค้งกับทางแปรนี่ครับ เราก็วางมาเรียงไว้ตามตำแหน่งครับ นี่หนึ่งสองสาม เออ วันนี้ก็ถอดใบเลื่อยออกนะครับ อ่า เราก็เอาใบเลื่อยใหม่ของเรานะครับ นี่นี่ซื้อมาสิบสี่นิ้วนะครับ ร้อยเดียวครับ อยู่กบบ้านเรานะครับ อยากลองเบิ่งว่ามันสิแข็งบ่ ถูกหินแล้วสิงอคือเอิ้นเก่าบ่นะครับ เราสิใส่ด้านใดก็ได้นะครับ ด้านกลับทางด้านใดก็ได้หมดครับ เพราะว่าใบเลื่อยมันออกแบบมาให้ตัดได้สองทาง นี่เราก็ครอบให้มันพอดีตรงวงกลมก็เรียงตามลำดับที่เราได้เอาออกมานะครับ นี่มันก็สิง่าย สิบ่ได้งงสำหรับพี่น้องที่โดนโดนเปลี่ยนเทื่อหรือเป็นสุภาพสตรีเมียหญิงก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนตามขั้นตอนนี้เลย หมุนน็อตตัวสุดท้ายเข้าครับ อ่า เห็นบ่นี่จะเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ คือหมุนออกสิกลายเป็นหมุนเข้านะ ถ้าหมุนเข้ากลายเป็นหมุนออกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันที่เราได้ใช้พวกเปิดน้ำฝาอัดลมหรือเปิดอิหยังเปิดนี่ หมุนนั่นหมุนนี่มันจะมันจะเป็นปกติ แต่ว่านี่เราต้องทวนนะครับ คือเฮ็ดให้ตรงข้ามมันจะกลายเป็นการล็อกของเครื่องตัดหญ้าบ่ให้มันออกง่ายนะครับ นี่เราก็หมุนไปแน่นๆเลยครับ นี่ต้องแน่นเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับ หมุนแน่นๆตึงมือแล้วบัดนี้เราก็สิใช้ค้อนนำมาเคาะป๊อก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 ให้มันแน่นๆอีกนะนี่เคาะไปนะครับ เออ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมแล้วครับ ไปเลย